สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบลูฮาวายค่ะ สวยๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรจำนวน 2 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรค่ะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ4 เซน 3 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะ เราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาสอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3ไป นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็รวบเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ แบบนี้ เห็นนะ ริบบิ้นพลิกมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกทีหนึ่งค่ะ นี่นะคะ นะ จับริบบิ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 4 นะคะ พาดข้าม4เส้นนะ เห็นนะคะ จับพาดข้าม4เส้นมาค่ะ นี่ค่ะ จับพาดข้าม4เส้นมา พาดข้าม4เส้นนี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่4นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ จับตะแคงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มา นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไป นี่ค่ะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะพอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว35เซนติเมตรค่ะ2สีสีละ8เส้นนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ เราก็จับมาค่ะเอาสีม่วงไว้ด้านล่างสีฟ้าไว้ด้านบนค่ะจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันแบบนี้ สอดไปค่ะ สอดลอดไปแบบนี้นะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วเราก็กลับมาด้านนี้ พับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดตรงนี้ นะคะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่นะคะ แล้วแบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดกลับไปนะคะบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้ค่ะ สอดลอดไปเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะจับริบบิ้นมานะ บิดโค้งมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ พับลงด้านล่างนะคะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นี่นะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะสอดลงในหน้ากลีบแรกนะทะลุด้านล่างค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ พอเราได้แบบนี้เราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว นะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรค่ะ จำนวน 2 เส้นนะคะ นะ สอดขึ้นไปด้านบน ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ จับพับลงมาค่ะ นะ สอดลงมา นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นกลับขึ้นไป นะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็สอดเหมือนกัน เสร็จแล้วตัดสอดใต้ปลายริบบิ้นค่ะกลับขึ้นไป นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดอกบลูฮาวายค่ะสวยๆเลยนะคะเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ